สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวทางการวิจัยเชิงคุณภาพที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ เรียกว่าวิธีวิทยาปรากฏการณ์วิทยาเชิงวิพากษ์ค่ะ หรือ critical phenomenology
ครับผม
เป็นการผสมผสานสองแนวคิดเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนวทางนี้เอ่อมันคือการนำเอาปรากฏการณ์วิทยานะครับ ที่ปกติจะเน้นทำความเข้าใจโลกหรือประสบการณ์จากมุมมองของเจ้าตัวเลย
ค่ะ เข้าใจจากข้างใน
ครับผม เอามารวมกับแนวคิดเชิงวิพากษ์ ซึ่งอันนี้จะมุ่งตั้งคำถามกับพวกโครงสร้างอำนาจ หรือบริบทสังคมใหญ่ ๆ นะครับ ว่ามันส่งผลยังไง
อ๋อ แปลว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่เอ่อทำความเข้าใจว่าคนคนนั้นเจออะไรมาประสบอะไร แต่ต้องมองลึกลงไปอีกว่าทำไมโครงสร้างมันถึงทำให้เขาต้องเจอแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับ เราพยายามมองให้เห็นปัจจัยเชิงโครงสร้างที่บางทีมันซ่อนอยู่ เช่น เรื่องอำนาจเอ่อชนชั้น เพศ หรือระบบต่างๆ ที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังประสบการณ์คนนะครับ
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเราลองมาไล่เรียงขั้นตอนกันดูไหมคะ ว่าถ้าจะใช้แนวทางนี้ต้องทำยังไงบ้าง เริ่มจากการตั้งคำถามวิจัยก่อนเลยใช่ไหมคะ ที่ต้องเชื่อมโยงเรื่องส่วนตัวเข้ากับประเด็นเชิงอำนาจ
ครับผม
อย่างในข้อมูลที่ให้มามีตัวอย่างเรื่อง การทำความเข้าใจความหมายของการเป็นนักศึกษา แอล จี บี ที คิว พลัส ภายใต้กรอบเออวินัย แล้วก็อำนาจในมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ พอเรามีคำถามที่ชัดเจนแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือ เรื่องการเลือกผู้ให้ข้อมูลหลัก เราต้องเลือกแบบมีเป้าหมายหรือ purposive sampling นะครับ คือเลือกคนที่มีประสบการณ์โดยตรงกับเรื่องนั้นๆเลย
ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะคนที่อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เอ่อเผชิญความไม่เสมอภาค หรือได้รับผลกระทบจากโครงสร้างนั้นๆ และที่สำคัญมากๆก็คือ ต้องคำนึงถึงความหลากหลายทางอัตลักษณ์ด้วยครับ เพื่อให้เห็นภาพหลาย ๆ มุม
พอได้คนที่เราจะคุยด้วยแล้วทีนี้การเก็บข้อมูลล่ะคะทำยังไงให้ได้ข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริง
หลักๆ ก็ยังคงเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกครับ หรืออาจจะใช้การสังเกตเข้ามาช่วยด้วยครับ
ๆ อืม ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ อยู่ที่การตีความครับ เป็น interpretive phenomenology เราพยายามจะเอ่อทำความเข้าใจประสบการณ์นั้น ผ่านสิ่งที่เขาเล่า ผ่านภาษา การกระทำหรือแม้แต่ความรู้สึกนึกคิด แบบว่าสิ่งที่ผู้ให้ข้อมูลรู้สึกรับรู้อยู่กับมันในชีวิตประจำวันจริงๆ
ค่ะ
และอีกอย่างคือผู้วิจัยเองก็ต้องตระหนักถึงบทบาทตัวเอง หรือ reflexivity อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
หมายถึงว่าต้องระวังไม่ให้มุมมองของเราไปปนกับการตีความเรื่องของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องคอยตรวจสอบตัวเองเสมอ ว่าพื้นเพหรืออคติเรา มีผลต่อการฟังการตีความหรือเปล่า
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจประสบการณ์จากมุมมองของเขาแล้ว ก็มาถึงส่วนที่เรียกว่า วิพากษ์ จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันต่างจากปรากฏการณ์วิทยาทั่วไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เอาแว่นของแนวคิดเชิงวิพากษ์มาสวมทับลงไป เราจะใช้กรอบคิดเชิงวิพากษ์ต่างๆ เช่นของฟูโก เรื่องวาทกรรมอำนาจความรู้ อืม หรือของบูดิเย เรื่องทุน เรื่องโครงสร้างที่มันฝังแน่นในสังคม หรือของเบลฮุกส์ที่พูดเรื่องเพศ ชนชั้น เชื้อชาติ การเสริมพลังพวกเนี้ยครับ
ค่ะ เอามาใช้ยังไงคะกับข้อมูลที่เราได้มา
ก็เอามาวิเคราะห์ครับว่าโครงสร้างอำนาจอะไรกำลังทำงานอยู่ ใครมีอำนาจในการกำหนดความจริง หรือความปกติในเรื่องนี้ ทำไมประสบการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำๆ หรืออะไรที่ไม่ถูกพูดถึง หรือถูกทำให้มองไม่เห็นไปเลยในเรื่องเล่าเหล่านั้นนะ
โห เหมือนเป็นการเปิดโปงกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประสบการณ์เลยนะคะ
ครับ คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ และพอวิเคราะห์จนเห็นภาพชัดเจนแล้ว สุดท้ายปลายทางของงานวิจัยแบบนี้คืออะไรครับ เป้าหมายสุดท้ายเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่การอธิบายให้เข้าใจนะครับ แต่คือการสร้างข้อเสนอ หรือแนวทางเพื่อการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
ใช่ครับ อาจจะเป็นข้อเสนอระดับนโยบาย การปรับปรุงวิธีปฏิบัติงาน หรืออาจจะเป็นแนวทางในการเสริมพลังให้กับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบ เพื่อจะไปเอ่อปรับแก้หรือท้าทายโครงสร้างที่มันกดทับ หรือไม่เป็นธรรมนั้นๆนะครับ
สรุปได้ว่าวิธีวิทยานี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ในการเชื่อมโยงเรื่องราวส่วนตัวเล็ก ๆ ของคน เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น คือเรื่องโครงสร้างสังคมอำนาจที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ และจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือ มันผลักดันให้งานวิจัยก้าวข้ามแค่การอธิบายไป คือไปสู่การเสนอแนะแนวทางเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้
ค่ะ มีประเด็นทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ ว่าการที่เราเริ่มตระหนักรู้มากขึ้น ถึงโครงสร้างอำนาจที่อาจจะซ่อนรูปอยู่ แล้วก็ส่งผลต่อประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย การตระหนักรู้นี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก หรือมองปัญหาต่างๆ รอบตัว หรืออาจจะไปกระตุ้นให้เราอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างไหมคะ